มาแล้
เฮ้ย้
วเย ตอนนี้คือทนกระแสไม่ไหวเลย
ตุ้งดุง
ตอนนี้ตกหลุมรักน้องเนย
ใช่ใช่
ใช่ แล้ววันนี้เราไปต่อแถวกันมาตอนประมาณสิบโมงกว่าๆ
ใช่
ใช่ ตอนประมาณสิบโมงนี่ก็คือคนเริ่มทยอยต่อแถวเยอะแล้ว นี่แล้วเราก็ได้ของมาเต็มเลย
อืมพูดไปอืม
อ่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวของที่เราซื้อมากันเลยดีกว่า อ่ะ เอาของชิ้นแรกประเภทไหนดี เอาของกินหรือว่าจะเอาเป็น ของใช้
เอาของที่มีน้อยที่สุดก่อนไหม
ของที่มีน้อยที่สุด
ก็ต้องของใช้
โอเคได้ นี่ สมุดน้องเนยกับอะไรสติกเกอร์
สติกเกอร์
น่ารักมาก นี่ต้นถอยสติกเกอร์มาสองลายนะ มีนี่สีชมพูกับสีเหลืองที่จริงมีอีกไหม
มีอีกลายหนึ่งค่ะ
อ๋อนี่
แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนลายของสติกเกอร์ลายเลยอันเนี้ยมันน่ารักก็เลยเอามาแบบนั้นมันแบบ
เออ
เออ
น่ารักมาก ก็เป็นรูปแบบ
เยน้อง
เออเยน้องถือของกินอ่ะ มีแพนเค้ก มีคัพเค้กใดๆ
น่ารักสุด
ใช่ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็เป็นแบบขนม
อืม
เออ เบเกอรี่ น่ารักมาก แผ่นเท่าไหร่จำได้ไหม
เยน้องเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
แผ่นละเจ็ดสิบห้าบาท นี
เอาไปติดเคส่มือถือได้เลยนะน่ารักจริง
เออใช่ คือจริงๆอ่ะ เราตั้งใจซื้อไม่กี่อย่างนะ
ตั้งใจซื้อคนละอย่างสองอย่าง
ใช่ แต่ไม่ถึงปุ๊บ โอ้
โดนตกคือของน่ารักมาก
ใช่ ของดี ของดีอ่ะ คือลาย ลวดลายอะไรต่างๆ คือทำมาตั้งใจอ่ะ เออนี่สมุด
อืม ปุกปิก
น่ารักมาก เล่มละร้อยห้าสิบ
ใช่
เออ ปุ๊กปิ๊กคือดีมาก เดี๋ยว เดี๋ยวดูข้างในไหมว่าข้างในเป็นแบบ
เฮ้ยเราจะ อ่ะเหรอลูก
เออ มีเหมือนกันเดี๋ยว
ก็คือโดนเขามีสองลายอ่ะ
ใช่ สมุดมีสองลายนะ คือสีฟ้ากับสีเหลือง
อืมให้ข้างหลัง
เดี๋ยวมาดูข้างในเป็นอย่างนี้ค่ะ มันจะมีลายเส้น
อืม
อย่างนี้ แล้วก็มีรูปน้องหมีข้างใน
น่ารักนะนี่คือหนังสือจดบันทึกของยายน้อง
ใช่ ใช่ ถ้าเราไม่ใช้เองนะ เราก็ไปฝากแบบน้องๆ ฝากเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยได้
อืมเป็นแบบมุกมุกก็แบบลูก
ไหน
นั่นน่ะ
เฮ้ยจริงด้วยเธอ
เออเธอต้องเปิดด้วยนะ
นี่สติกเกอร์ไม่ได้เป็นกระดาษปื้นๆธรรมดานะคะ เขามีความเป็น
เป็นมุกนูน
กลิต glitter ใช่เป็นสัมผัสนูน ถ้าของของของก๊อฟเนี่ยมันน่าจะเป็นเรียบๆ
มีได้เออ
แต่ของแท้คือจะต้องแบบ glitter นูนๆ
เอออันนี้
แทนแท
ของเจเอ็มอืม
น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเป็นลายลายน้องหมีแบบ
น้องมียืน
อืมใช่แล้วก็ถือถุง Butter Bear นะคะแอนซื้อไซส์ M มาไซส์ค่อนข้างใหญ่นะ ไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยใช่
น่าจะใส่สบาย อันนี้เขาอกแปดสิบเนาะแปดสิบเซนปะ
ฮะ ใช่ปะเออ
ที่เขาบอกอ่ะ
ใช่ แล้วเขาจะมีบอกนะตรงหน้าเคาน์เตอร์อะคือเขาไม่ได้เหมือนเขาจะไม่มีสั่งออนไลน์นะเสื้อ
ไม่แน่ใจ
เหมือนจะต้องมาซื้อหน้าร้าน
อืม
แล้วก็มาดูไซส์ L นี่ อันนี้เป็นของ อ่าของเติ้ลนะคะ ซื้อมาเป็นลายนางฟ้า
ดูข้างหลังด้วยนะข้างหลังมีกระทา
เฮ้ยไหนดูดิ เฮ้ยจริงด้วย เฮ้ย
ข้างหลังมีกระทา ถ้าจะมาดงดิงดงดิงกันเหมือนกันไม่ได้เลย
จริงอะ เฮ้ยแล้วแล้วแล้วคือมันมีมิตินะ มันไม่ได้แบบสกรีนมาแบบเหลืองล้วนนะ
เออ
มันมีมิติดูดิ มันมีแบบไล่สี layer สุด
เอ อเธอจะมาน้องหมีเหมือนกันไม่ได้นะ
ๆใช่ ลายนี้ก็น่ารักตัวเท่าไหร่นะ
อยู่นะ
เสื้อตัวเท่าไหร่
เก้าร้อยห้าสิบ
ใช่ปะใช่ใช่ใช่ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าหมีเต้น
เอาหมีเต้น
ใช่ อันนี้เรียกหมีเต้นในใบเสร็จมันเขียนไว้อะของของเติ้ลเรียกอะไรวะ
เอ็นดู นี่คือ นางฟ้า
นางฟ้า อันนี้หมีเต้นนะคะ แล้วแต่ใครจะชอบ เหมือนเรามามาซื้อมามามาแบบเชียร์ขายอะ
เออ
ถามว่าได้ค่าจ้างไหมก็ไม่นะ
ไม่
โอเค ต่อไปเป็นของกิน ของกินที่ที่ต้องชิมตอนนี้ไหมหรือยังไง มา อันนี้ดีกว่า ที่อยู่ข้างล่างเรา
เอออันเนี้ยดี
อันนี้เลยค่ะ คือสลัดชี่
แนะนำให้ทุกคนกินนะเฮ้ยมันดีกว่าที่คิดมันดีต่อหัวใจ
ใช่ ถ้าคุณอยากได้โกโก้ที่พรีเมียม คุณต้องลอง Butter Bear นะคะ นี่
และไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะคุณต้องรอให้เขาแบบ
ใช่ เคี่ยวจนงวด
เออ
ซึ่งตอนเราไปซื้อเนี่ย เขาบอกว่ามันยังมันยังไม่แบบยังไม่ปั่นเป็นเกรดอะ
ไม่ ไม่แข็งตัวด
ใช่เขาก็บอกเราว่าต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมง
ี
ซึ่งเราซื้อทุกอย่างเสร็จแล้วนะ จ่ายตังค์เรียบร้อย
ใช
แล้วเราก็ต้องมารอ
่
รอแบบรอให้น้องแบบ งวดก่อนอะถามว่าไม่รอได้ไหม
อืม
ก็ได้แต่ว่าเรามาแล้วไง
ใช่แล้วก็แล้วก็ถามว่าถ้าเกิดให้มาแบบโดยที่ไม่ต้องปั่นได้ไหมก็ไม่ได้เพราะว่ามาตรฐานร้านเขาก็คือคุณต้องรอค่ะ
ใช่ ไม่ได้ ใช่ค่ะ <laughs> ถ้าอยากกินแบบเออไม่งั้นเดี๋ยวเสียมาตรฐานเขาไง
อืม ใช่
อันนี้แล้วแอนก็ซื้ออันนี้มา แต่ทีเนี้ยแอนเริ่มดูดไปแล้ว แล้วมันเริ่มละลายแล้วแต่ว่าแอนได้ถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
อืม
นี่ before
อันนี้ก็จะเป็นชาไทยนะคะ
ใช่ซื้อมาสองรสชาติ นี้เป็นโกโก้ นี้เป็นชาไทย
อืม
รสชาติรีวิวประมาณหนึ่งสิเติ้ลว่าเป็นไง
เฮ้ยมันดีจะบอกว่ามันดีมันเป็นชาไทยที่เข้มมาก
อืม
และตัว
กลิ่นชาไทยชัด
ใช่ชาไทยชัดเราก็จะบอกว่าเขามีเหมือนบุกอะ
เออ
บุกเอ่อ brown sugar ด้วยแล้วก็เหมือนจะมีเฉาก๊วยปะ
ใช่ใช่เหมือนเป็นเฉาก๊วยข้างในเป็นแบบ
เออ
เอาไว้ให้ดูดแบบเป็น texture ข้างในน้ำอ่ะ
เออเหมือนแบบ ไข่มุกบุกกับกับเฉาก๊วยน่ารักมาก
ใช่ ส่วนอันนี้คือไม่ไม่มีตัว texture อื่นๆนะคะ นอกจากตัวเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็น crumble ที่โรยด้านบนที่เป็นอ่าเหมือนเป็นครีมป่ะ
อืม
เป็นครีมด้านบนแล้วก็มี crumble แล้วก็
แล้วก็มีเกล็ด แล้วก็
แล้วก็มีตัวคุกกี้รูปน้องหมีนะคะ
คุกกี้
ที่โปะอยู่
อืม
รสชาติโกโก้จะค่อนข้างหวานนะคะ แต่แต่มันแต่มันเข้มอ่ะ มันเข้มข้นมาก
เออ รีบกินก่อนละลาย
ใช่ ถ้าละลายมันจะมันจะกลายเป็นหวานอ่ะ
อืมแต่จริงๆก็คือถ้ามันละลายก็คือเอาเข้าช่องฟรีซ
อืม ใช่ ตอนนี้คือ
กินได้เหมือนเดิม
เข้าโหมดหวานเจี๊ยบแล้ว หวานเจี๊ยบจริง แต่ว่าแก้วนี่ detail ดีมาก
น่ารัก
ลายด้านหน้าและด้านหลัง
น่ารักมาก
ใส่ใจมากเธอ แก้วเท่าไหร่ ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่เก้าปะ
ร้อยสี่เก้าใช่หูทำไมจำเก่งวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เรื่องราคาจำแม่น
เออ
มาเดี๋ยวไปชิ้นถัดไปดีกว่า ปึ้ง
รีบกินเลยเหรอ
คือแอนเนี่ย เลือกไม่ถูกก็เลยเอามาสองอย่างเลยนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นเบเกิลบลูเบอร์รี่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นโมจิ cheese bread นะคะ
เราไปดูข้างหน้าไหมหน้าร้านว่าเขาวางยังไงคือแบบจะไม่โดนตกได้ไงปะ
นี่ ใช่ น่ากินมาก
เออ
แล้วนี่ดูดิขนาดเป็นถุงแบบถุงใส่ขนมปกติอะยังแบบมี detail เลยอะ
บอกด้วยค่ะว่าเราต้องรอเพราะเราไปเร็ว
เออ ใช่ ต้องรอเขาอะไรปะ
รอถุงมาส่ง
รอถุง เออ ใช่ ตอนแรก ตอนแรกไปถึงถุงเขายังไม่มา เราต้องรอถุงนี้นะคะแด้ มาแล้วค่ะ
น่ารักสุด
ใช่ นี่ค่ะ นี่มันจะมี ชีสขาวๆตรงนี้ข้างในด้วยครีมชีส แล้วก็เป็นแยมบลูเบอรี่นะคะ อ๋อ
น่าไปเจ๊น่ารีวิวของกินมาก
อื้อหือ
กินอร่อย
แป้งนุ่มมากเลยอะถ้าอุ่นอะนุ่มกว่านี้อีกนะ อันเนี้ยจะบอกว่าตัวบลูเบอรี่อะมันเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็มีตัวครีมชีสแบบ เหมือนเขาใส่มาให้แบบมันไม่เยอะเกินอะ
ไม่เลี่ยน
อืม เพราะว่าถ้าเยอะกว่านี้มันอาจจะเลี่ยนได้ โมจิ
อันเนี้ยน่าจะต้องอุ่นน่าจะสวย
ชีส อันนี้ใช่ไหม มันจะปิ้นๆใช่ไหม
อืมใช่ เหมือนมากแน่ๆเพราะหน้าชีสเยอะมาก
นั่นน่ะสิ นี่จ้า อ๋อ ออกเค็มๆนิดๆ ไม่หวาน
มันก็น่าจะเค็มนะเพราะชีสเขาไม่
เค็มๆมัน
หรอ
ๆ มันเค็มๆ มันๆ แต่มันอร่อยอ่ะ แต่มัน จะอธิบายไงดี อืม
แต่กลิ่นมันแบบกลิ่นชีส
มีความรู้สึกไอเนี้ยนึกถึงไอนี่แมชชีส dip อะ
อ่า
ที่เขากินกับเป็นไฟรายที่เขาจิ้มกันอะ
ชีส
feel feel นั้นเลย
ชีสส้มปี๊ดใช่ไหม
อืมใช่คือเอาจริงอะที่เนี่ยคือเขาเหมือนไม่ได้แบบเน้นเน้นตัวไส้ขนาดนั้นอะ เหมือนเขาจะเน้นตัวขนมปังแล้วเขาก็เอาพวกไส้แบบแซมแค่พอมีรสชาติ
ฝรั่งเศสนะ ไม่ให้เลี่ยน
อืมใช่ ต่อไปนะคะเป็นเค้กค่ะตะแคงไม่ได้นะคะ เค้กอันนี้เท่าไหร่ก้อนละสี่ร้อยห้าสิบ
สี่เก้าเก้า
สี่เก้าเก้าเหรอเออสี่เก้าเก้า
แต่ว่าหัวน้องเหมือนอุนจินิดนึง
ถึงปอนด์หนึ่งไหม
ไม่น่าจะถึงนะ
ครึ่งปอนด์ปะ
ไม่รู้อ่ะแต่มันน่ารักอ่ะ
เออ ใช่น่ารักมาก
แล้วฉันบอกว่าฉันหิ้วมาแล้วแบบสวยคนอื่นหิ้วแล้วเละ
เออ นี่ อันนี้ขออนุญาตไม่ชิมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะน้องเขาจะให้ไป happy happy birthday พี่สาวเขา
ให้พี่สาว
แต่ก่อนถึงพี่สาวต้องผ่านเราก่อนนะคะ
เออใช่
นี่
โอ้ยน่ารักสุด
น่ารักมาก
คือจะบอกว่าในเนี้ยในกล้องอ่ะไม่น่ารักหรอกเชื่อ
แต่เห็นของจริงอ่ะ
แต่ของจริงโคตรน่ารัก
น่ารักมาก
รายละเอียดเลยเยอะคือโอ้ยน้อง
นี่นะขอบคุณมากที่มีหูหมีมาให้นะคะ
เออไม่งั้นก็จะเป็น
ค่ะ นี่อ่ะให้เทียบกับฝ่ามือน้องก้อนเท่านี้ นี่
มือฉันใหญ่ไปเลยอ่ะเหมือนตีพ่อตีแม่
เออ คือน่ารักเอาจริงอ่ะ เดี๋ยวนี้คนเขากินเค้กไม่เยอะกันแล้วนะเขาจะกินแค่ชิม
ใช่เพราะเราไม่อยากให้อ้วนเขาจะบอกว่า detail น่ารักมาก
ใช่มีบงมีโบแบบติดสีแบบฟ้า
แล้วคือขนยายหมีอะขนอุยของเขาอ่ะ
เออใช่ใช่เขาจะแปะแปะแปะครีมให้มันแบบอุยอุยเหมือนขนหมีอ่ะ
เออ น่ารักมาก
น่ารักมาก คะแนนชิ้นต่อไปค่ะ อันนี้สามารถตะแคงได้ไหม
ได้ได้ไม่หก่
นี อันนี้ปุ๊บนี่ หน้ากล่องเป็นแบบนี้นะคะ
และอันนี้ก็คือต้องรอเช่นกัน
ใช่ เพราะว่ารออะไร รอกล่อง
กล้อง <laughs> อะไรที่จะต้องรอบ้าง
ใช่ อันนี้ครีมนมสดนะคะ
อืม
รสชาติมาเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากัน
มาพร้อมกับอันนี้ท็อปปิ้ง
dip ท็อปปิ้งเป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตค่ะ
นี่
เขาแบบ
เฮ้ยเป็นก้อนเจ้าก้อนน่ะ
แล้วคือกระดาษดูดิแล้วดูที่ไม้จิ้มเขา
ดู detail ใช่ใช่ใช่นี่ต้องต้องโชว์
อันเนี้ยน่ารัก
ไม้จิ้ม
ดึงออกมาเลย
เดี๋ยวต้องเอาออกมาก่อนปึ๊บปึ๊บนี่
แกมันน่ารักขนาดนี้ได้หรอ
ใช่ ต้องเปิดด้านข้างเหรอ
แล้วเราต้องอุ่นก่อนไหมเธอว่า
เปิด จะลองไหม
เออฉันว่าอุ่นดีกว่า
จะเปิดอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรสชาติอร่อยไม่เต็มที่เอาไปอุ่นแป๊บจ้ะ
ใช่ เอออันนี้ก็เถอะ
A few moments later.
โอ้อุ่นแล้วอุ่นแล้วเป็นไง
อยู่ตรงไหน โอ้โห
มันฟูใช่ไหม
เนย
เนยฉ่ำ
เธอ dip dip ไม้
โอ้ยนิ่มมากเลยอะ
หอมเลย
โคตร
ก็คือ Butter Bear อะ
เธอสมชื่อบอกเลย
เออ ชิม
ที่จริงมันมันสามารถเอาไปละลายได้อีกนะคะ แต่ว่าต้องเปลี่ยนภาชนะนิดนึง
ใช่ จริงๆจะให้ดูรูปนะจริงๆเขาเป็นอย่างนี้ในรูป เป็นไง
เหมือนกินฟองน้ำเลยอะ
<laughs> ทำไมมันถึง
ไม่ได้เวอร์นะ มันเหมือนฟองน้ำจริง
มันดีหรือไม่ดีถามจริง
ๆ มันมันแปลก
มันนุ่มเหรอ
<laughs> คือคือไม่เคยกิน ไม่เคยกินขนมปังเนื้อแบบเนี้ย เหมือนฟองน้ำไหม
มันเหนียวมากอะ
มัน
มันนุ่มมันเหนียว
มันนิ่มแต่มันแอบเหนียวตอนปลาย แต่กัดมัน fluffy ฉันว่าแบบมันมันเหมือนฟองน้ำ <laughs> อร่อยแต่มันอร่อยมันหอมอะ
หนุบอ่ะ
อืม
อืมโอเคนะอันนี้ถือว่าดี
ให้เรื่องไอ้นี่เลยความฉ่ำเนย
อืม แล้วช็อกโกแลตเขามีเกล็ดเกล็ดด้วยนะ แบบกรอบกรอบกรุบกรุบอ่ะ
อันนี้โอเคดีผ่านอันนี้เท่าไหร่
อันนี้ร้อยยี่สิบค่ะ
จำได้ไหม ทำไมจำเก่ง
มีเนี่ย
อ๋อโพย <laughs> มีโพย
ครันชี่ใช่ปะ
อืมทะแดน อันนี้นะคะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นบราวนี่ปะอันนี้เป็น Oreo บราวนี่ชีสเค้กค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็น Red Velvet Cream Cheese อันนี้เติ้ลเขาเอาไปฝากน้องนะคะอันนี้ชิมไม่ได้นะคะ <laughs> ย้ำ อันนี้แอนกินเองแอนชิมได้ค่ะ มาเดี๋ยวจะได้บอก แต่แต่เอาจริงอะรสชาติมันอาจจะต่างกัน แต่ว่าตัวเนื้อเค้กน่าจะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารีวิวลักษณะของเนื้อเค้กก็ได้
อ่า
นี่ค่ะ หน้าตา นี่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  โอริโอเป็นชิ้นๆเลยนะคะ แล้วก็เป็น layer แบบนี้
ข้างล่างดูดีมาก
ดูดีดูดือ มาส้อม โปรดจับสีหน้าของดิฉันเอาไว้ อืม
เป็นไง
บราวนี่ฉ่ำ
หรอ
ชิม
นี่แล้วคือครีมเขาขาวขาว อุ้ยหอมหอมช็อกโกแลตมาก
หอม เอาจริงหอม เขาเป็นคนที่เนย เนยถึง ช็อกโกแลตถึง
อืม อืมเนื้อดี
ฉ่ำเนาะฉ่ำแบบ
อืม เอออร่อยว่ะ
เปียกๆอ่ะเออ เป็นเค้กเปียกๆอ่ะเออ
หนึบหนึบอ่ะ
อร่อย อันนี้ดี แอนคิดว่ารสอื่นๆ เนื้อน่าจะฉ่ำแบบนี้นะ ไม่น่าจะต่างกัน
อืมจะบอกว่าแบบเนี่ยอันเนี้ยเนื้อข้างล่างสวยมากนะ
อืม อันนี้ อันนี้ก็ต้องออกรสเปรี้ยวหน่อยปะ
ลองแบบ
เพราะเป็น red velvet
อืมแล้วมันเป็นชีสด้วย
อืม ใช่
ครีมชีส
โอ้ย อันนี้ อันนี้ก็ดี อันนี้เท่าไหร่นะ เก้าสิบห้าปะ
เก้าห้าหรือเจ็ดห้าไม่แน่ใจ
เก้าสิบห้า เก้าสิบห้าบาทนะคะ ชิ้นนี้ นี่ค่ะ เป็นคุกกี้นะคะ
อืม
ที่จริงอ่ะ อันเนี้ยมันจะมีสามรสชาติ
อืม
เนาะ อันนี้เป็น Thai tea cookie นะคะ ส่วนอันนี้เป็นช็อกโกแลตคุกกี้ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งเป็นอะไร
อืม มีเหรอ
มีปะหรือมีแค่สองอ๋อสอง
แค่สองเหรอ
อ๋อมีใช่มีอันนี้ ถ้ารวมอันนี้คือสาม เขาเรียกว่า butterfly นะคะ เดี๋ยวเราแบบ อันนี้คือเป็น คือเติ้ลอ่ะเขาซื้อ ซื้อช็อกโกแลตมา แต่ว่าแอนซื้อตัวชาไทยมา เดี๋ยวจะชิมของแอนนะคะ นี่
จริง
เป็นเป็นรูปหน้ายีน้อง
ยายน้องยายเด็กอ้วน
ใช่ นี่เดี๋ยวให้ดู
โอ้ยน่ารักมาก เพิ่งเห็น
เอ้ย ฉันฉันหันถูกทางไหม นี่นี่นี่ คือเขาขดแบบ ขดอะ
เออน่ารักมาก
เออบีบขดให้มันเหมือนเป็นรูปน้องหมี
ยายเนย
อืม เออมันหอมเนยมากเลยอะ
หรอชาแล้วชาไทยอ่ะกลิ่นชาไทยอ่ะ
จริงๆอะกลิ่นชาไทยมัน ไม่ได้ออกขนาดนั้น แต่มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ๋อไม่ใช่ชาไทยมาด้วย
กลิ่นมันจะ มันไม่ใช่รสชาติ แต่มันเป็นกลิ่นที่มันตีขึ้นมาที่จมูก
อื
อืม
มมีแค่กลิ่น
ใช่เป็นกลิ่นที่มันขึ้นมา แต่ตัวรสชาติอะคิดอยู่ว่าพวกน้ำตาลกับพวกเนยมันต้องกลบอยู่แล้ว ของฝากนะคะ ชิมไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็เช่นกันค่ะ
แต่ว่า แต่เราจะให้ดูว่ากล่องเขาน่ารักสุด่
ใช
กล่องน่ารักมากซื้อมาเพราะกล่อง
ใช่
อันนี้คนน่าจะรีวิวเยอะ
ใช่ อันนี้คือเห็นคนรีวิวเยอะนะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นหนังสืออะมีทั้งหมดสี่รสชาตินะ เป็นคุกกี้ปะ
หยิบออกมาได้เลยนะ
โอเค เดี๋ยวเราจะ
อืม
มาแกะกล่องดูนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไง
โอ้โห
น่ารักเป็นซีรีส์อะสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ดวงใจเทวพรหม
เออ มีสี่ อี พี นะคะ
มาดูมินิซีรีส์เรื่องแรกนะคะ Maple Butterscotch นะคะ เป็น Colorful Autumn นะคะ
น่ารักมาก
ใช่ แล้วกล่องก็จะออกสีแบบน้ำตาล
เออแล้วก็เขาเป็นแบบเออมันรสชาติอะเนาะ
ใช่มีแบบเป็นใบไม้เปลี่ยนสี
อืมดูข้างในมะ
โคตรโคตรน่ารักเลยอ่ะ ข้างในนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้จะเป็นเหมือนเป็นไอเนี้ยแหละ
น่ารักสุด
เป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนคล้ายๆกับบัตเตอร์สกอตอะเออบัตเตอร์สกอตอยู่ข้างในเป็นจุดๆ
เหมือน butter อ่ะอืม
ซีรีส์เรื่องถัดไป
อ่า
ซีรีส์เรื่องถัดไปนี่ My Perfect Snowy นะคะ My Perfect Snow Day เออแทนเป็นรส
อื ม อ้าว
Milk Butter Cookie
เอ้ยเขาทำน่ารัก
ใช่เห็นไหม
โอ้ยจริงด้วย
อุ้ย เป็นรูปแบบเหมือนแบบเป็นตัวเกล็ดอะ
เกล็ดหิมะหน่อยๆแม้
เออเป็นตัวเกล็ดหิมะ ใช่ที่มันแบบเป็นแฉกๆใช่ป่ะ แต่เขาเอามาทำเป็นคุกกี้
เออ ชุยเขาแบบ ลึกซึ้งมาก
ใส่ใจ ใช่ มาเดี๋ยวต่อไป อันนี้เป็น
คิวคิว
ตอน My Favorite Picnic
อืม
ใช่ My Favorite Picnic นะคะ ก็คือเป็นรส Bear ช็อกโกแลตนะเดี๋ยวมาดูข้างใน
ยายน้องยายน้องโอ้ยกล่องน่ารักไม่ไหว
ใช่กล่องน่ารักแบบน่ารักมาก โหดีอะฝากได้สี่คนนะ
โอ้ยยายหมีอีกแล้ว
ลูกยีหมีหน้าดำนะคะ
มันใช่อันเดียวกับอันนี้หรือเปล่า
ยายน้องหมีนะยายน้องหมี
มันเหมือน ช็อกโกแลตยายน้องปะ
ใช่ใช่
เหมือนคุกกี้อันเดียวกันปะ
เออ ใช่ใช่นี่ไง
เดี๋ยวนะอันนี้ดิคุกกี้นางอยู่นี่
เออ นี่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 ตัวคุกกี้นี้
แล้วฉันก็ไม่ได้เปิดไง
เอ้า มันเขาลองไม่หมดอันนี้แล้วกัน เป็นลายเดียวกันเลย
ไม่รู้ว่าอันเนี้ย
น่าจะลายเดียวกันนะ
อันนี้ Bear chocolate cookie อะเหมือนกันปะ
เหมือนกัน ใช่ อันนี้ Bear ช็อกโกแลต ใช่
อ่างั้นแสดงว่าอันนี้กับอันเนี้ย
อันเดียวกันซีรีส์เรื่องสุดท้ายนะคะ
อัน
A Day at the Beach อยู่ที่ชายหาดค่ะ มันเป็นรสชาติ
อืม
Red Velvet นะคะ
อื มรสชาติหรูหรามาก
ใช่ ก็จะดูแบบสดใสแบบ summer หน่อยปะ เพราะว่าอยู่ที่ทะเลเนาะ
อืม
มาเดี๋ยวมาดูเนื้อข้างในกัน อ่า
ใจขนาดนี้
สุดๆ โอ้ อันนี้ อันนี้ อันนี้แบบเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ คุกกี้สีแดง นี่
แล้วกล่องเขาก็คือน่ารักมาก
ใช่ ทำแบบ ใส่ใจสุด นี่ คือ เราไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยว่ามันแพงอะไรในแบบนั้นนะคะเราเราต้องดูความใส่ใจของเขาด้วย
เราไม่ควรคิด
เพราะเขาไม่ได้แบบว่าอบให้เราส่งๆเนาะ
อืม ใช
แล้วก็ใส่แพ็กเกจ
่
no name มาแต่อันนี้คือเขาทำเป็น
อืม
box set มาแบบอย่างดี ก็คือให้เราแบบเป็น feel ของฝากก็ได้
อืม
มาเด้ กล่องสีฟ้านะคะ
อ่า
อุ้ยเหมือนน้องแบบไปเด็ดดอกไม้ไปเก็บดอกไม้แบบวิ่งวิ่งหลั่นลาจับผิวผีเสื้ออะไรอย่างนี้ เออนี่เติ้ลก็ซื้อมาเหมือนกัน โอเคปึ๊บมาดูรสชาตินะ
เดี๋ยวค่อยถ่าย
สรุปก็คืออันนี้ มันจะมีรส
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ เลมอน
เลมอน
ช็อกโกแลต
อืม
และ น่าจะเป็นรสนม นี่รสนม โอเค เราเลือกชิมสักอันไหม ถ้าชิมหมด มันจะ
ไม่น่าจะได้อีก
มันน่าจะอิ่ม เอาเอาสุ่มสุ่มละกัน เอาเป็นรสเลมอนไหม
ได
จะดูแปลกๆหน่อยดี
้
เดี๋ยวแอนจะชิมรสเลมอนนะคะ อืม อืม
ไง
เนื้อ butterfly ดีมาก
กรอบ
จริง สมละที่เขาบอกว่า butterfly ของ เอ่อของร้านร้าน
อืม
Butter Bear เนี่ย อร่อยมาก อันนี้จริง
อืม เลมอนอร่อยมาก
อร่อยมาก
หอม
ใช่ ตอนแรกคิดอยู่ว่าแบบรสมันจะแปลกๆขัดๆกันไหมอ่ะ
อืม
คือดีจริง แล้วก็ เอ่อกล่องเนี้ย เท่าไหร่นะ เราบอกกล่องนี้
ห้าร้อยห้าสิบนะถูกปะวะ
ใช่ป่ะ butterfly กล่องฟ้า ใช่ห้าร้อยห้าสิบ
ไม่ฉันฉลาดจังเลยทำไมเรื่องอื่นไม่จำได้เออ
ทำไมแกจำอะไรได้วะเนี่ย จำเก่งว่ะ มา ต่อไปมา ได้ กล่องเหลืองนะคะ อันนี้ก็หมด หมดอายุก็คือสามเดือนเหมือนกัน อยู่ได้นานเหมือนเมื่อกี้เลย แต่อันนี้น่าจะเป็นลักษณะของคุกกี้
อันนี้น่าจะเป็นแบบคุกกี้สอดไส้ครีม
อืม อืม ใช่ น่าจะสองรสชาติ
บัตเตอร์เบียร์
มา แกะ อุ้ย เฮ้ เฮ้ยเธอ เขาทำทรงสวยมากอะ
น่ารักมาก หยิบขึ้นมาดู โคตรน่ารัก
เฮ้ย อั
แล้วการ์ดเขาน่ารักมากนะเนี่ย
เขามีการให้ด้วยเนี่ย
มันคืออะไรไส้ไส้
Bake with love for my buttery best friend มีช็อกโกแลตกับ
โอ้ ย
white chocolate แล้วคือนี่เป็นการ์ดคือมันจะมีเขียนว่า
ยายน้อง
dear แล้วก็ ช่องให้เราเขียนข้อความนะคะ ก็คือถ้าเราอยากจะให้เป็นของขวัญใคร
อืม
ใส่การ์ดไว้ในนี้แล้วก็ส่ง
ไม่แต่จริงๆอะเราแกะออกมาแล้วเราก็
เออแปะหน้ากล่อง
ได้นะ
ฉันว่านะ ฉันต้องไปแบ่งให้คนอื่นกินด้วยแน่ๆเลยอะแบบมันอยากมันอยากให้เขาชิมไง นี่
ฉันว่าเธอต้องซื้อทั้งกล่องใหม่แหละ
เป็นบิสกิตนะคะ ประกบทับกับไอเนี้ยกับไส้ครีม white choc
อืม หอม อืมเนยหอมมาก แล้วคือ
อือ
ละลายไม่ต้องเคี้ยว
มัน มันมันเป็นกรอบที่นิ่ม
อืม
กรอบที่นิ่มๆอ่ะ
อืม ดูความแบบอ่ะ
เออ
แป้งเบาๆอ่ะ
เออ แป้งเบาๆ แล้วครีมหอมมาก white choc โคตรหอมอ่ะ
และอันนี้ดี
เฮ้ย อันนี้อร่อยว่ะเอาจริงกล่องฟ้ากับกล่องนี้ผ่าน
ให้
กล่องฟ้ากับกล่องนี้ผ่าน
อืม
ห้าร้อยห้าสิบเหมือนกัน
เฮ้ยอันนี้ดี
อืม สุดท้ายละ สุดท้ายแล้วค่ะทุกคน
อันเนี้ย
อันนี้คือเซตที่น่าจะเรียกว่าเซตที่แพงที่สุด เขาบอกว่ามีซองวัตถุดูดออกซิเจน แล้วก็น้ำหนักสุทธิสองร้อยห้าสิบสี่กรัม
อันนี้จะอยู่ได้สองเดือน
ให้ ใช่อยู่ได้สองเดือนนะคะ มาแกะค่ะ ออกไปค่ะ
ค่ะออกค่ะ
เดี๋ยวจะว้าววูว้าว วู้ อุ๊ยอันนี้แกะแล้วไม่ต้องกินเลยนะเนี่ย
เดียอยู่ดีอ่ะอุ้ยน่ารักมาก
เฮ้ย นี่เป็นตัวการ์ดนะคะ แต่ไม่ใช่ให้การ์ดให้เราเขียนนะ แต่ว่ามันเป็นการ์ดของกล่องนี้
ยายเด็กเรียนหนังสือ
โอ้ย มีรูปมาให้ด้วย เขาบอกว่ามันมีสี่รสชาติ ชื่อคือ Oatmeal Raisin Bear Cook อ่า
อ๋อ
Bear Chocolate Cookie Milk Butter Cookie
ยายนี่ก็เป็น ยาย
Maple Butterscotch แบบอันนู้นไง
เออก็คือยายเนี่ยก็มีอยู่แล้วเหมือนกันในเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
เออเพราะงั้นน่ะเราสามารถแบ่งให้คนอื่นได้
อืม คือเอางี้ถ้าเราอยากจะ mix หลายๆรสเนี่ย ซื้อแบบกระป๋องคุ้มแต่ถ้าสมมติว่าอยากกินแค่ช็อกโกแลต
ใช่
หรืออยากกินแค่บัตเตอร์สกอตนะคะ ก็ซื้อ ซื้อเอ่อซื้อแบบเป็นกล่องแบบนี้ก็ได้
อืม
บอกตามตรงนะ ลำบากใจจะแกะมาก เพราะเหมือนแกะเราต้องกินเลย
ใช่แล้วมันน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวถ้าวันไหนแอนแกะกิน เดี๋ยวแอนจะ เอ่อทำคลิปแยกไว้ใน TikTok กับใน
ไปดู
Shorts นะคะ แล้วเดี๋ยวทุกคนก็ไปตามดูได้นะคะ
อืม
เดี๋ยวแอนจะรีวิวสำหรับคุกกี้กระป๋องนี้นะคะ พอดีตอนนี้อิ่มมาก
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ใช่ อิ่มมาก ไม่ไหวแล้ว อ่ะมาดูค่าเสียหายทั้งหมดดีกว่า ค่าเสียหายทั้งหมดที่เราซื้อนะคะ ของแอนนะคะ สามหกสี่เก้า สามพันหกร้อยสี่สิบเก้า ก็คือได้เสื้อหนึ่งตัวนะคะ สมุดสองเล่ม เซ็ตคุกกี้กล่องเหล็กหนึ่ง แล้วก็เซ็ตกล่องฟ้ากล่องเหลืองนะคะ ที่เป็นอันเนี้ยค่ะกล่องฟ้ากล่องเหลืองใช่ที่อร่อยมากๆนะคะ
ที่อร่อย
สองกล่อง แล้วก็ปีช็อกโกแลต Slurpee เมื่อกี้นะคะ แล้วก็เป็นคุกกี้ชาไทย แล้วก็มีโอริโอบราวอันนี้ค่ะโอริโอบราวนี่ชีสเค้ก แล้วก็เป็นเบเกิลบลูเบอร์รี่ แล้วก็ขนมปังโมจิชีส อุ้ยเยอะนะเนี่ย
เยอะสิกี่รายการสิบเอ็ดรายการเด้อ
ที่ไล่มาโอ้โห ใช่ สามพันหกร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ
อืม
ของเติ้ลนี่
อ้าวไม่พูดได้ไหมคะดูไปเพราะว่ามันเยอะมากขี้เกียจพูด
มีบางรายการที่ซ้ำแอน แล้วก็บางรายการที่แบบ
ใช่
เออแต่แต่ส่วนใหญ่ก็รีวิวครบแล้วนะ
อืม ใช่ก็คืออยู่ในรีวิวนั่นแหละก็คือมีทั้งหมดสิบเจ็ดรายการนะคะ
อืม อืม
ห้าพันเก้าร้อยสิบสามบาทค่ะ ใส่เหงื่อให้ด้วยนะ
พอดิ โอเค ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปของเรา
ช่องนี้เลย
ใช่แล้ว แล้วก็ถ้าหากว่าชอบนะคะ ถูกใจอะไรก็รบกวนกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ please กด subscribe ให้หน่อยนะ
เย้
ใช่ แล้วอยากให้เรารีวิวอะไรของกินอะไร หรือที่เที่ยวอะไรแนะนำ คาเฟ่อะไรแนะนำก็คอมเมนต์มาได้หมดเลย
ได้
ส่งมา โอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะ บ๊ายบาย Butter Bear Butter Bear
Butter Bear ตึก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 อย่างงี้
แล้วจบด้วยกินน้องเนยนะ
เออ เย
หมาย้เหตุ ทุกคนไปซื้อแล้วอย่าลืม แวะถ่ายรูปด้วยนะคะ
จริงๆไม่ต้องต่อคิวซื้อก็ได้นะคะ
เอาเหรอเข้าไปได้ไหม
เดินเดินได้เลยเดินเข้าไปได้เลย
นะคะ เราก็ไปถ่ายรูปนี้นะคะ
เขาจะมีให้เลือกด้วยนะสามกรอบ
ใช่ จะมีกรอบให้เราเลือก พอเราเลือกเสร็จปุ๊บ เขาก็จะนับถอยหลังให้เรานะคะ แล้วเราก็ถ่ายรูปค่ะ
อ่ามองข้างล่างนะคะ
ค่ะผลของการที่ไม่รู้ไม่ได้มองก่อนว่ากล้องอยู่ตรงไหน ก็จะเป็นอย่างรูปแรกนะคะ ตาแบบเบลอลอยมากเลย แต่นอกนั้นสวยค่ะ
ให้อภัยเพราะมียายน้องด้วยนะคะ
เท่าไหร่เท่าไหร่ร้อย
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทสแกนจ่ายอืม
ร้อยยี่สิบเขาจะให้สแกนจ่าย แล้วพอเรา แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ย พอถ่ายรูปเสร็จ เขาก็จะให้เรากดดาวน์โหลดได้เลยเนาะดาวน์โหลดเข้ามือถือ
ใช่ต้องรีบกดนะ
ใช่ เขาจะมีนับถอยหลัง เราก็สแกน คิว อาร์ code นะคะ แล้วก็โหลดรูป จากนั้นมาเดินออกมานอกตู้ เขาจะปริ้นรูปนี้มาให้เราที่นอกตู้นะคะ น้องก็ถ่ายรูปนะ แต่น้องใหญ่เต็มตู้มาก
เข้าไปได้ยังไงก่อน
<laughs>